จะฝากจะเสวยก็มือห้ามอ้างว่าตั้ง
เอออีหลีแล้วเวลานี่ฉันจะตั้งผิดไหมสิได้ตั้งไม่ได้เห็น
เย็นมันเจ็ดโมงตรงแล้วเออ
จังว่า มันน่ะเสียบแบตอยู่มันบ่น่าสิซ่าพุ่นเด้ เดี๋ยวว่าสิตั้งตัวใด
นั่นแหละ
เอามาตั้งไว้
โม่ให้ฟังเลย
ครับ ได้ก็ค่ะค่ะ
นะ สัมโมให้ฟังเลยนะ
นะโมโอ
สัมโมสัมโม
นะโม
อืม แต่เรื่องคือเรื่องส้นส้นอย่างเดียวคนเนี่ย ยังเอาออกออกตั้งออกมาเนี่ยยังจะเรียกว่า
บ้านบ้านดีบ่
บ่
อืม
บ่เว้าดอก
บ่เลขอะบ่เลขเลยเนาะ
ติดว่าน้องตาแล้วนี่ถาม ปลูกแต่บ่หุ้งได้เลย
เว้าให้ฟังแต่เรื่องมะฮุ่งปลูกบ่ขึ้นนั่น
เออ
ก็แล้วในไว้อยู่ค่ะมันมันไม่หลายพันเดี๋ยวสิคอยแยก
ผู้ใดก็เว้าเป็นเว้าปีหนึงบ่ทันได้เอามาอยู่
เอา โอ้ มันหนามมันบ่อันไหลดี
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนแล้วสามเฮ็ดให้แล้ว
ก็ดีละ ไม่เว้นไม่เห็นกับนั่นเพิ่นสิได้เข้าไปคุยสิได้ขึ้นหอ ประกาศนะ
เรื่องเป็นคนซี่เอา
เสียเอาไปปลูกทั้งนาบัดนี้ดินดีดี
ค่ะ
เราเพิ่นเฮ็ดคู่ไว้เห็นไหม
โอ้แม่นอยู่ดอกนี้แต่ว่ามันห่ม มันบ่ขายนำกันไหน
เสียเอาหน่วยนึงไปเฮ็ดพันธุ์อยู่หน่วยยาวนี่ ที่กำแพงนั่นน่ะ
เขาจะปลูก เขาจะปลูกที่เราคู่สา งานอยู่ที่หมู่ไหม
มันก็ดินจกขึ้นเนาะ
บ่
อ่ะ
ย่านไม่ออกไปเห็นมันสิไปหดน้ำตำกัน
ปลูกแต่ว่าลูกไม่จ้ะ เขาจะบ่ปลูกต้น
ดีบ่เนี่ย ครับเดี๋ยวจะ
โม่นี่เนี่ย
เดี๋ยวไปนะไม่ต้องมา
ไปไป
มันไปเรื่องที่ได้ว่า บ่ไป คือก็จะหลายเรื่องว่าเด็กก็ จริงก็ เอาชนะหลายหันเรียกว่านะ เออ คนเรียนเขาว่าจังหวัด ผู้พาไป จังหวัดเลย มันมีเลยที่เด็กน้อยเขาเก่งไม่หนาไม่ตาโรงเรียน
ไปมันเกียเนาะ
เออมาแก่ เออแม่น
มัคคณายกสุขีข้ามว่า
ว่า อะไรเหรอคะ
ว่าได้ว่าว่าว่าได้ถวายรถ
ว่ายังก็ เอาเที่ยววัดพระ
หลังปีใหม่ซะให้ไปฝึกก่อน
เออปีหลังปีใหม่ก็ได้จังว่าก่อน
ฝึกไปอ่านก็จะ
เดี๋ยวสิสิบบาทซาหาบาทหรือ
เดี๋ยววัน เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านี่ หลวงตาโทรมาหาว่าไปหาแน่วันนั้นมาลงค่าเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเตรียมรถไว้แล้วน้องขั้นไปสิไปน้ำบ่
ที่นี่วันที่ยี่สิบ
อุโบสถพอดีสิบสี่คำแต่จริงมันเป็นปักขา
ค่ะ
แต่ว่าของสายหลวงปู่เสนนี่คือบ่หูนะวันพระเขาลงอย่างเดียวบ่มีเกี่ยวกับวันพระวันพระขาด
ค่ะ
ไปบ่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสิฟันนี่ล่ะ
ยี่สิบเก้านี่วันเกิดหลวงปู่เมืองเลยค่ะวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็สิไปส่งแม่ใหญ่ที่แม่ใหญ่สิไป
เออเข้าใจอยู่
นั่นน้ำเพิ่นบาทยี่สิบเก้าก็สิไปฮับเขา
เอาเอาผู้ว่างเอาผู้ว่าง
ค่ะ
ผู้จะไปนั่
ต้องเห็ดหน้าน้ำไม่ยังสีแลนซ้ายแลน
อย่าลืม
บ่มีกิน
ขวา
อย่าลืมบอกข้า
แล้วเพิ่นสิไปใส่
บอกเขาซื้อ
จ้า
เออพอไปกันจังไดน้องก็ไปอยู่แล้ว
อยากไปน้ำอยู่เสียดายอยู่ค่ะ
นั่นล่ะ
ตรงกันค่ะ
เฮ็ดง่ายอย่าไปเฮ็ดยาก
ค่ะ
ถ้ายึดเก่าแล้วก็โพสต่อไปมาลงห้องนี้ไป
เอา
ครูบาอาจารย์มาบัด
ค่ะดีค่ะดีดี
มีโสบ่มีหยังคือเราตามว่าล่างไป
สาธุ ค่ะ
มาล้างใหม่ที่หนึ่ง
ค่ะ
บ่ได้ล้างแนวอื่นหรอก ล้างเจ้าของน่ะล้างจิตล้างใจเจ้าของนั่นแหละ
ล้างใจนี่ละ ล้างจิตล้างใจของของ
อืม
ให้รับได้ รับได้ก็ดีมือ อืม เฮาเวลาแต่กี้เฮามีแต่ถวายแต่อันนี้เฮาก็เปิดฝาจักเที่ย เอาอันนี้คือเป็นน้ำมันด้วยนะเอาเอาเขาขึ้นก้อนกับอันนี้ละคู่กันเลย
นี่ว่าคือสารคามแต่มื้ออื่นสารคามไปใหญ่เด้อ
ค่ะบอกเพิ่นแล้วล่ะค่ะ
บอกให้แม่มาพร้อม
บอกโอ้แม่เกียรติก็อยากมาอยู่มาหมดนั่นล่ะมื้ออื่น
เขียวแล้วแม่หมู่บ้าน หลายหลาย โย่หมู่บ้าน
เอ้ยมันก็มีแต่หมอนักเนาะ
อืมไม่ใช่หมูไม่ใช่นะนะไม่เก็บป้าป้าป้าจะลงมา
อืม
เห็นว่าเห็นว่าไปสารคามอยู่นี่ กินเขาแล้วนี่แหละสิไปรอ
เอออัน
เรียน
โทษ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 ขอโทษขอโทษ
ข้าวเดียวเลย
ขอโทษ เอาไหมเอาไหม อาจารย์เป็นคนท่านลงมาบ่ค่ะ
อาจารย์เริ่ม
ได้ได้สองอันจ้ะ
หนักดีว่ะ
รู้แล้วเฮ็ดข้าวปีนี้เฮ็ดง่ายๆยังมียาว่าซั่น
คือเก่า
นะ เฮ้ยไปซื้อยาคุมหมู่บ้าน
เอาไปเนี่ยเดี๋ยวมันบ่ต้องไปซีเรียส อะไรกันเสียเงินแย่เฮ็ดเขาละ ก็ได้ก็คาเนี่ยเรื่องการนั่นอันนี้
อืมอ่าอ่าบ่ นั่นนี่ขายเจ้าของได้น่ะ
นะ
แม่น
มีแต่ยาลงไปเจ้าของยังไม่เหยียบ
เดี๋ยวว่าสิคุมอย่างเดียวหรอกเพราะนั้นก็สิเอาน้ำ
ยามันบ่ตายเด้
สิเอาน้ำคุมเอา
เจ้าของก็สิตาย
ไปน่ะมองมองไหนมันห่วงสิมันก็ตายบ่มองไหนบ่ตัวพ่อผิวนี่มันก็ถูกว่ามันนางลงไปก็ก็แต๊กแต๊กขึ้นก็เลยเดี๋ยวโน่นเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่
อืม พอแล้ว เออไปอยู่กับแม่มุ่นละติ
ไม่ใช่หมอยาดี
ให้เรางอนั่นหลาย โอ้ยสิมาติด ว่าไม่เกียดต่อมาไว้หันละค่ะ
อืม
บอก นั่นแม่บอกกอกแม่
แล้วไม่ใช่
เอาไปหุ้มกันไว้หัน แม่บุญแม่บอกกอกมานั่งเด้อถึงแม่ว่าอยู่บ้านเจ้าบอกกอกแซ่บ
ของอยู่สวนนี่เสียมันเข้าไปบ่ได้มันเป็นป่าเขาซุมื้อ
อยู่เงี้ย อยู่สวนลุงว่ามันเขาเก็บไว้รู้แต่ว่าแซ่บนี่
สวนเก่า
เออนั่นล่ะเก็บมาไว้
ว่าถ้าจะถามเขา
เออเงินไว้พ่อไปตัดไปตำหุ้ง
สวน ที่ดินข้างวัดแล้วข้างวัดดงก้อยแล้ว สวนเขานี่บ่ได้
ค่ะ
ใหญ่มันมากองทุ่งนั่นน่ะ
เขาอยู่สวนลุงแซ่บนี่สมสมน้ำหวาน
ค่ะนั่นล่ะ สิไปตายนามาไว้แล้ว
มันเขา มันเขาไปได้เลย
อันนั้นเขาปลูกอันนั้น
บางนั่งสวนปลูกอยู่
วันนี้มันน่าจะกิน
เดือนสามตรงนี้
ยังเดี๋ยวมาใส่อัน สิไปตัดดอกคุณสิไปตัดเอายางมาเสียบไว้ อีกปีสองปีก็กินอะไร สามสี่
แม่นอยู่
ยี่ห้อ
อันซุ่มมันเอา
โอ้ย
ร้อนมาต้องไม่
อันนั้นไม่ใช่สมศรี
อาจารย์ถ้าไปสันเพชรหมู่บ้านบ้านไหนก็ตำบักหุ่งก็สู่บ้านเฮาก็บ่ได้บ้านเฮามันตำบักหุ่งแซ่บ
มันมันค่า ต้องเกิดจันแขกมาว่าน
โอ้หมู่บ้านนี่บ่ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ก็เลยร้อยไป
อ๋อ
เพราะว่าปุ๊บปั๊บไปเลย
ไปไปเซอร์ไพรส์
ไปเอาไอ้หลวงตาสมบัติ น้ำแดงไปน้ำอีก
อ๋อ
ไปน้ำกันจะนอกเรา
ค่ะ ค่ะ
เห็นไอ้ผู้ดอนผู้ดอนมันก็
ค่ะ
ปลาแดกนะ
น้อย
ค่ะ
ใช่เขาบอกจะบอกเศร้ากี่ข้างบอกว่า
อ่า
ยังหนีเลย
ปลาแดกแซ่บก็แซ่บเพิ่นนะอาจารย์
ไม่ได้อายไม่ได้น้องเนาะ
งั้นตำบักหุ่งแซ่บกับบองปลาแดกแซ่บบ้านเฮา
ปลาแดกแซ่บปลาแดกก็แซ่บเพิ่นนะ
มันถึงเรื่องลึก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตรงนั้น
แล้วก็นั่นเลย
เขาหันกับว่ามีมุ่น
พ่อเลย
มันดีสอง ส่วนกันวัดกัน
แม่นค่ะวันที่สองอยู่อยู่วัดบ้านเฮาอยู่วัดในวันที่เท่าใดก็ค่ะที่วัด
มันพญาเลเรามุ่นไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ
เราจะถึงเงี้ยไหมพญาเลเฮาเนี่ยไหม
อ๋อ ค่ะ
เออ บ้านนี้มันหันมามันเดี๋ยวสองคือกัน
อ๋อ
ขยับได้บ่ล่ะสำหรับ ยังมาทันว่าให้ปรึกษาผู้ใดผู้ใดก็ติดเบิดล่ะสำหรับ
ติดหมดแล้วเพราะว่าเพิ่นก็สิทางเพิ่นก็สิติดคือกันเนาะหลวงปู่
เออ แม่นคือกันนั่นล่ะ
หลวงปู่โสก็สิติด
แต่ว่าปฏิเสธได้บ่แม่นปฏิเสธ ถ้าขยับเป็นเทศเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวได้บ่สำหรับก็เลยถามขึ้น ก็สิไปให้เพิ่นชั้นแล้วครับเพิ่นชั้นเพลก็ได้บ่ ปรึกษากันก่อนน่ะ
นั่นจังซั่นแหล้วคันสิติดหลาย
เพราะว่าผู้อื่นติดจบไปไหมติดวัดพระ
เก้าสามสิบสาม
แม่นแม่นค่ะ
ที่ว่าพระอีเวียนอันนั้นอันนี้บ่แม่นเด้
สามสิบไปแม่น
ฮอดสี่ฮอดห้าพู้นแหล้ว
เออ
เพราะว่าผู้คันเจ้าเจ้าผู้คันเจ้าวนไว้ก็นั่น เนาะ
เนี่ย
ค่ะ
เอาไป จังสิปฏิเสธจังไดเนาะ อยากรับให้เบิดนั่นล่ะเมตตาเบิด เรียกว่านั่นเมตตาเพิ่นเบิดอยากเพิ่นมาหาแม่นบ่
ค่ะ
มันว่างปีใหม่กันเพราะจัดเอา มาวัดนี่จากร่วมวัดบาทเดียวเลยคือจบ บ่ต้องไปเที่ยงนั่นเที่ยงนี่ผู้นั้นนี่ผู้นี้แต่ว่าพอเรียกก็บอกกันแล้วตั้งแต่สามเดือนแล้ว เรียนได้ไหมเรียนเฮียน
ค่ะ ไม่เลยต้องท
เฮียนพอนิ้วเก่าเลยไหมของตามไหม
ไปเขียนขึ้นบอร์ดไว้นี่เขียนขึ้นบอร์ดไว้เรื่อนอันนี้ถ้าเขาจะมาจะได้หูเขียนบอร์ดเนี่ย
เขียนไปแล้วนั่นน่ะว่าได้ตัวได้นั่นเมื่อวานก็เขียนไปเลย
เนี่ย
เห็นว่า บ่ได้ตัวเพิ่นบ่ได้หลอกเพิ่นหรอกแต่ว่ากันจัดเวลาน้อยเดียว
ำสลับ
เดียวมือเดียวมือสะดวกนะ
เลื่อนมาที เลื่อน
อืม เลื่อนนิดเดียวแค่เวลาชั่วโมงเดียวปุ๊บออกจากเฮียนนี่มาเฮียนนี่เพิ่นก็ว่าว่าเป็นอย่างนี้เห็น
ค่ะ
แม่น
ว่าซั่นแต่อยากได้ขาดเวลาแต่ว่าขนาดหลวงพ่อโสวันที่หนึ่งจักเป็นไผเป็นไผเดียวเลย ยังปวดหัวอยู่เลย ว่าเดี๋ยวนี้มาโน่นนิมนต์ไว้ว่าวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งนี่แหละเขาจะว่าสิมาถวายหลวงปู่โตนี่เนาะว่าเขาจะเฮ็ดแล้ว
เออ แต่ว่า บอกได้หลวงปู่นั่นเอาเฮ็ดอยู่บ้านให้มันแล้วก่อนห้องรอห้องรอวันใดเด้
เขาเฮ็ดที่นี่ ว่าเขาจะวันท่าที่แล้ว
เออ กำลังถามไอ้ปามอยู่ปามไปไหนคือว่าท่านนี่หลวงพ่อถ่ายได้
ค่ะ
แต่ว่าเก้าโมงสิบโมงยังว่าได้คือจบมือหนึ่งนะ บ่แม่นมักได้เด้แต่ว่าสองข้อกัน
จ้ะ
ย่ำจำเป็นมันว่าผู้นั้นอยากได้เลิกผู้นั้นอยากได้เลิกผู้นี้ เราก็ยังบ่ฮู้เลยว่านิมนต์ไผมาแน่น่ะ
จ้ะ
งานวันหนึ่ง
เขาจะว่าอยู่มือเขาจะว่าอยู่ในมือผู้แม่นี่ว่าก็สิมดมากเพิ่นคือเก่าสามก็มาเอาอยู่นี่สองเป็นห้านี่เหมือนวันที่หนึ่งว่าจังซี่ที่เขาเจ้าว่า
แต่ว่าอย่าขาดเด้ เออ
เขาเจ้ายินเจ้าว่าไป
แล้วหลวง อาจารย์ต้องสูงคือบ่เอาเพิ่นมาบัด
จักแล้วได้ยินว่า
อาจารย์เขียวเอาเพิ่นมาบัด
ว่า
แม่น
กับพระอยู่วัดนี่
บ่อาจารย์เขียวนั่นหลวงปู่
เป็นห้าว่าจังซี่คือจังได๋บ่จักนำเจ้า
บุโส เอออาจารย์ต้องสูงคือบ่เพิ่นมา
แม่นตัว
ไปเขียนไปขมยังเพิ่น
ว่าเป็นห้าหรือว่าจังซี่นี่
ห้าหกเจ็ดแปดสิบก็ดีเบิดเลย
แต่ว่า แม่นจ้ะ
บ่มีแนวผิดหรอก
แต่ว่าแม่นี่เราบ่มาอีหลีแม่หวนน่ะ
อืม
เราบ่มาว่าหยังบางทีกันเพิ่นอาจารย์ต้องสุขมาจังซี่เราว่าบ่มาเป็นหยังจังอยากถึงคือบ่สอบสวนสวยหยังซื่อๆนั่นล่ะ
แต่ว่าว่างสิไปหาเรียนน้ำอาจารย์ต้องสูงอยู่เลยเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้บ่ว่าง
เพิ่นเลยเครียดว่า
ติดนั่นติดนี่
เราเครียดเราเลยบ่มาเอ้าเพิ่นก็สิ
เอ้ ยเนาะ
เอออย่า
สั่งไหนสั่งมาเพิ่นก็เฮ็ดตามตัวเนาะ
อย่าคิดหยังหลายอย่าคิดหยังหลายนั่นล่ะ
มันน่ะมันเป็นเรื่องมันเป็น
เออ
แม่น
มัน
แต่บ่อันนั้นอีหลีเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
ต่างคนต่างติด ปัดไปได้กันสามสิบนาทีก็ได้
จ้า
แต่ละมือน่ะ แต่ถ้าบางน้องนี่บ่เอาเด้บอกคำเดียวว่าบ่เอาเด้
มันก็ท่านเจ้าก็ต้องยอมรับ
เออ
แม่น
แต่เอาเอาที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะเอาตามให้เอาให้ฟังนั่นล่ะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นให้ได้ จ้า
เพื่อที่อยู่คือหลวงตาเด้ น้องมันขี้ดื้อบอกตรงๆ <laughs> ขี้ดื้อ
หลวงตาสิสู้กับโน้นได้บ่ล่ะ
สิป่าไผ่ก้อนแม่ไป
สิปราบได้บ่
เออน้องสิป่าไผ่ก้อน
โน้น
ปลูกมะฮุ่งสู้กันนั่นละ
เข้าทีปั๊บนั่น <laughs> นั่นแหละ
ท่านเจ้า ท่านท่านเจ้าบ่สร้างแม่น้ำ
ก็บอกตรงๆบอกเต็มปากเต็มคำเลยว่าบ่เอา
เจ้าบ่บ่ละจิตละใจนะ
แต่สิเบิ่งให้ก่อนนะ เบิ่งให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็จังว่ากันใหม่
แต่ว่า
เออ
แต่ว่าต้องไปเรื่อยๆกั
อย่ามาคิดว่า
น
น้องสิมากอบมาโกยเอาเงินเอาทองบ่มีคนคนนี้บ่มี
อืม
เด้อก็ให้หลวงตาบริหารต่อ
มันมีแต่ศัพท์นอกทั้งนั้นเว้ย
แต่ว่าขนาดเด็กเขายังเห็นเอาอยู่เห็นบ่เนี่ยดีขึ้นบ่ ดีขึ้นบ่สลงสลาเฮาดีขึ้นบ่
แม่นตัว มันก็พอได้นั่นแน่
เอี่ยมบ่ฟองใสขึ้นบ่
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะอีกต่อไปเฒ่าสิบริหาร เฒ่าขยัน
อายุไม่กับธรรมดาจ้า
ว่าน้องขี้ข้าน
ว่าเห็นไป
น้องเป็นคนขี้ข้าน วันต่อไป เอาทำนั้นเนาะ
เฮ้ ยจ้ะ
ก็บ่ให้ฟังกันจะว่าไอ้มือนึงไม่มาว่า มาขอกุฏิข่อยว่าผู้ใดมากล้าเคาะสนอก ว่าจะเย็นแตกบึ้มออกมา บ่มีแต่ว่ามาหาหลวงตามามีแท้ นี่ถึงนกกับเจ้าวัดเก่าล่ะ
ค่ะ
เออ นี่ข่อยไปอุดรเหมือนว่า
ค่ะแม่น
เออ หลวงตาก็โทรไปบอกอยู่บอกเขาอยู่
คือคือคือสว่าเพิ่นมาถามข่าว
อืมแต่เทนกเนี่ยถามข้าวแท้พอน้องไส้เขามาถามข้าวแท้ แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งน่ะเจ้าวัดเก่าน่ะยาเด็ดขาดเรื่องสะดอก ขอที่นั่งฟังอย่างเดียวเรื่องสะดอก
คันเขาเจ้าว่างบ่ทันได้
มันก็ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนี่ครูบาอาจารย์สอนหนังสือมาก่อนเนี่ย เป็นอยู่วัดบึงครับเคยไปอยู่มา
แม่นที่จริงมันไปอยู่วัดวัดสูงนี่ล่ะ
แม่นแม่นอยู่ต้นปีนึงแล้วก็
ไปเรียนหนังสืออยู่วัดวัดสูงเพราะว่าเคยได้ไปตอนสมัยนั้น
รู้จักเบิด เพิ่นรู้จักเบิดแต่ว่ามันมีคนจำเป็นต้องออกไป
ตอนช่วง แม่นเพิ่นได้ไปนำพระเจ้าอยู่ตอนช่วงนั้นลูกลูกบ่ทันได้ลดลงไหม
แม่ นจังเข้ามาใหม่บัด อืม
ลูกบ่ทันได้ลดลงบ่หยังพระเจ้าพาไปไสก็ก็ได้ไปนำพระเจ้าที่
เออ
ไปวัดถึงวัดหยังร้อยเอ็ดมื้อไปทำบุญ
ก็ได้ต้องยอมรับเพิ่นนิดนึงเนาะ
จ้ะ
มันว่าล่ะ เวลาบอกหยังเลยบ่อย่าคิดว่าน้องสิมาเอาเงิน สิมาเอาทองอยู่นี่ บ่ เคยอยู่สองปีกันวะเดี๋ยวว่ามันว่า
จ้ะ
อยู่แล้วก็ยังนี้กันวะเฮ็ดให้แล้วยังนี้กันวะบ่ว่าซ้อนซ้ำกันวะนั่นแหละ
ไป ไปยายเลิก
เดี๋ยวนี้ก็คือเก่า
ไปยายเลิกยังว่าเนี่ยอ้าวนะ
อืมพอจะเหยียบจะนั่งไห้นะอีพอนั่งไห้ไม่เอา
เอาแต่ว่าเหมือนว่า
ว่า ลูกกูหนีว่าซั่นว่า
ไปยายเลิก
เพิ่นหนีสิจะมาอีกซั่นดอก
ว่าก็ไปยายเยี่ยมเหมือนว่าพระเจ้าจะว่าจะมาบอกเฮาไว้เพิ่นเพิ่นหนีแน่ได้หนีแน่ว่าเอ้าเป็นหยังหลวงพ่อ
คนคนนี้บ่ได้หนีย่างหนีเองพระเยซูเอิ้น
ว่าโอ้
เออย่างหนีเองเขาพระเยซูย่างหนีเอง บ่ได้เกี่ยวตัวนั้นคือให้เขาบริหารไป ไปบ่รอดเฮ็ดจังได๋ดอกเขาได้กลับมาแม่นบ่บัด พอได้กลับมาปั๊บต้องเปลี่ยนเด้บัด เห็นว่าครูบาอาจารย์เพิ่นจะสอน
มันก็ต้อง ต้องเปลี่ยน
เพิ่นสิเห็นเองแล้วของเพิ่นน่ะนะ
ครับ
เออบ่ลำไรเฮ็ดง่ายๆสร้างง่ายๆเฮาก็ได้กุศลในกายจิตใจของเฮาน่ะ คือว่าเฮาได้ในจิตในใจคือจบ โอ้กูสิได้บาปบ่น่ะได้บาปแล้วคิดมากเห็นว่ากูสิได้บุญวะคิดมากกูสิได้บุญวะบ่แม่น คือให้แล้วคือจบ นี่เบิ่งห้องน้ำเหมือนนี่เนี่ย โจกขับก็เขาอีก เขียนแล้วจักจะนอนสิอยู่บ่อยู่ดิเนี่ย ลอยท่านกับท่านเด้อบ่ท่านเนี่ย
ถ้ามาอยู่
บ่เห็นเปียวเด้
สิร้อยไปใส่อีก
แต่ม่วนมากหรอบ่ได้เดิค่ะ
บ่ได้นี้บ่ได้
กาอยู่นั่นล่ะแต่ว่าให้หลวงตาเป็นหลักให้
นั่นเดียวคือเก่า มานำกันต้องต้องอยู่นำกันเจ้าเนาะอาจารย์
อยู่ที่สูนั่นล่ะแต่ว่าอย่าขัดอย่าขวางอย่านั่นหลายขันขัดขวางนั่นน้องเป็นคนขี้ดื้อเด้เอาตรงๆเลย
อ่ามันบ่ต้องหรอก
เพราะว่าใจยางสุดเลยเนี่ยบ่คือผู้อื่นมาทำไม
มาอยู่ พระองค์ไหนเพิ่นอยู่ก็ดีหมดขอให้มีวินัยอยู่
พานี่ขี้ดื้อพอหลวงปู่เสียนเขาบอกแล้วว่าดื้อดื้อให้สุดลูกเขาสอนมาเลยเด้ สองคนเนี่ยไปนั่งนอนน้ำกันหลวงปู่ ผมสิไหวบ่ครับ แต่ว่ามึงต้องดื้อให้สุด สุดแล้วจังหยุดว่าซั่นเขาว่า บ่ไหวกูสิรับ หลังมึงเองว่าซั่นเขาว่าจังซี่เด้เห็นว่าล่ะ
อยากได้เทศแล้ว
พอทุกปีขึ้นไปหาเขาพอยังทุกปี บ่ได้เสนอหน้า นั่นเนาะถึงเวลาผมว่าเอิ้นเอง
อยากอยากได้เทศเพิ่นเทศมื้อนั้นอยู่ค่ะพระอาจารย์บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอัดไว้บ่มื้อวันเกิดเพิ่นค่ะ
อันไหน
หลวงปู่เสนมื้อที่เพิ่นเว้ามื้อนั้นอยากอยาก
เออ
บ่ฮู้ว่าเขาเพิ่นอัดไว้บ่
ถ้ากันออกมาก่อน
เสียดายเนาะ
อยู่อีกครึ่งเดียวแค่นั้น
เอ้ยหลายอย่าง
ยังไม่หาเท่าแล้วอยากกินยังไม่อะไรยังไม่ โอ้วันนี้จัดเต็มมาแล้วเหรอ ยังมาตอบว่าบ่บ่กลับบ่ไหวกันเนี่ยคือเบามือเดียว
ค่ะ อืม
ไหวแล้วก็ ล่ากันไม่โต
ค่ะ
แต่เท่าหูเอง ว่าตรงนี้มันกี่ดื้อ มันมึนมาแต่ว่า นั่นแหละเราก็เลยว่าการรายงานเหล่านี้เด้ว่าถึงมาอยู่บนโลกนี้พอ เอาลูกสู่ เป็นยังไงก็สู่ถวางสิ นั่นว่า
สู้แล้ว
เออรับสู่รับปากว่ากับเท่าแล้วว่าสู่
สู้ สู้ สู้ให้สุดค่ะพระอาจารย์สู้ให้สุด
คือตอนไทยบ้านเขาหากัน
ค่ะ
ตอนหน่อยมือนี้ได้ซ้ำนี่มือนี้ได้ซ้ำนี่มืออื่นได้ซ้ำนี่เห็นว่า
ค่ะ
บ่ต้องมาทะเลาะกันให้ยินถามยายบุญมึงว่าทุกอย่าง อย่าเอาเรื่องในบ้าน เอามาวัดอย่าเอาเรื่องวัดเอาไปนอก เด้อ ดูลองวางสั่นมันเอาไปเห็นว่าสั่น
แต่บางเรื่องสิ
จบจบอยู่นี่
บางเรื่องสิได้จัดการก็สิได้นั่นอยู่แต่ว่าบ่ได้หมายถึงว่าจังเรื่องระบบการในเรื่องน้ำเรื่องในจังซี่หรอกค่ะ
เนี่ย เนี่ย เออจังสิจังสิวางเบิ้งเบิ้งอีกต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบิ้งเบิ้งอีกต่อไป
ค่ะ
มันต้องมีสองระบบสามระบบบ่มีเลยสู่ลำเปล่าบ่สั่นคนลำเปล่าพระผ่าน
ค่ะ บ่บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
ผู้เหมือนคนลำเปล่า
ระบบทางในนั่นมันยังมีอยู่แล้ว
อันนี้น้ำน้ำมันมาตลอดอยู่แล้ว
แต่ก่อนมันมีสองระบบ
ค่ะ
เคยอยู่แต่ก่อนเนี่ยคือว่าตัวนี้บ่ไหลไหลตัวนี้พังนั่นแหละแต่ก่อนเงินทองเขาบ่มีเนาะเห็นว่าสั่นตอนนี้มาอยู่ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
เอาว่าตรงๆนะเห็นว่าน่ะไปเส้นหนีผู้ไทยมาน่ะ
ค่ะ
เนี่ย ผมมีเงินในบาทจักบาท คือถ้าไปเสกได้ยังไง เห็นว่าน่ะ
ค่ะ
บอกกับที่นกน่ะ ลูกพี่เอาไงก่อนที่นกมาถาม ก็แล้วที่นกแล้วผู้บริหารก่อน แต่ว่าตัวนี้หลวงพี่รับไหน
ค่ะ
เป็นหนี้เขาเอากล้าเฮ็ดนั่นวะ
แม่น
เงินไม่เฮ็ดอ่ะ ได้เฮ็ดให้ได้ เห็นว่าล่ะ คือเบาขึ้นเนี่ยบ้านนั่นว่า เอาตามนั้นละจังสือหูกันเนาะเออออกไปร้านกันยากครับลงตา เออครับ
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
ยันโต
สัพพะโรโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตราย
เต ตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาชนะสีลิสสะ นิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อัญญัญจโคตา
ทินาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ดีคารตังหิตายาสา
ทานาโส
อุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตนะปูชาจักตาอุลาลาภาลัญจภิกุ
จะภิกขุนามานุ
ปฏินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
สุตัง ภวตุสัพ
ปมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคา ง
รัก
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภวันตุเต ไหวพระด้วยล่ะ อะระหังสัมมานะไหววันนี้ไอ้ไหววันเนี้ย
เพิ่น
ว่า
ดีก่อนแล้วยัง
เจ้าเพิ่น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เสสังมังคลายาจามะ ข้าพเจ้าขอสวดที่ อันเป็นมงคลนี้ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
วันนี้ ฝากเนี่ย ฝากว่าไปสืบเนี่ยผู้ใดปล่อยข่าวว่ามีคนมาขอกุฏิ ของน้อง เด้อ
เราเงาไปอะค่ะอาจารย์
นานแหละ
ค่ะ เราเงาก็
ฝากไปสืบแล้วว่าคนปล่อยข่าวบอกมาหาข่อยเด้อเด้อ
คือคือคือล่างเรือก็ตั้งแต่คุณแล้วป่านนี้เว้ากัน
เออ เออ มันคนละเรื่องกัน
เว้าไม่คนไม่ก็เลยกลายเป็น
ไปฮอดบัดแม่ฮอดบัดนังค่าผมแม่หมู่บ้านนี่แม่
ไปเมื่อตัวไปน้ำล่มนะไปน้ำล่ม
เออฝากไปน้ำล่มบ่ซะดอก
ล่มไปตีล่ม
บักไหนอยู่มากล้าของกุฏิข่อยซะดอก
ดีบ่ดีมันสิไปฮอดขอนแก่นยโสธรโอเค
มันบ่อยากข้อขาดว่าซะดอกว่าคุณอยากเล่นมากคุณจะได้กลับนี่ซะดอก
โอ้ย